รวมรถมือสอง jk ค่ะ ขอนำเสนอเก๋งมือสองราคาประหยัด เพียง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับรถ Honda Accord ค่ะ ในโฉมของงูเห่ารถปี เก้าแปด นะคะ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท น้ำมันล้วนค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลได้วิ่งใช้งานได้ปกติกันแดดกันฝนกันลมกันได้สบายนะคะ ในราคามิตรภาพ รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ แอร์เย็นค่ะ ช่วงล่างนิ่งๆ สามารถทำความเร็วกันได้สบายนะคะ ถึงรถจะมีอายุที่ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ยังขับได้ค่ะ วิ่งได้ปกตินะคะ ทุกท่านใช้งานได้ปกติค่ะ ตัวรถนะคะก็คือจะขึ้นอยู่กับสภาพของการดูแลจากเจ้าของเดิมกันด้วยนะคะ นอกจากจะมีดูเบื้องต้นจากอายุแล้วก็คือที่แตกต่างกันในแต่ละคันก็คือการดูแลจากเจ้าของเดิมนี่แหละค่ะทุกท่าน เราจะได้รถดีไม่ดีนะคะ ภาษี หกแปด เอกสารมีครบค่ะ รถอยู่ที่กรุงเทพมหานครแถวรามอินทรา สนใจโทรคุยโทรนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับกันก่อน ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ